วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งกันดีกว่าครับ เป็นบริษัท MedTech ที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ เลย นั่นก็คือ Transmedics หรือชื่อย่อในตลาดหุ้นคือ TMDX นะครับ คือบริษัทนี้เขาไม่ได้แค่สร้างนวัตกรรมทางการแพทย์ธรรมดานะครับ แต่กำลังเข้ามาปฏิวัติวงการปลูกถ่ายอวัยวะทั้งระบบเลย โดยเทคโนโลยีที่ล้ำมากๆ และก็มีโมเดลธุรกิจที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของกองบินเจ็ตส่วนตัวครับ เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า จะเป็นยังไงถ้าเราสามารถหยุดนาฬิกาแห่งความตายที่มันเดินตลอดเวลาได้ โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญอย่างการขนส่งอวัยวะเพื่อไปช่วยชีวิตคน แล้วเทคโนโลยีมันจะเข้ามาทลายข้อจำกัดที่เคยทำให้ของขวัญล้ำค่าแห่งชีวิต ต้องสูญเปล่าไปอย่างน่าเสียดายได้ยังไง นี่เลยครับคือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาหาคำตอบกันในวันนี้ โอเคครับ ภาพนี้คือสรุปได้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะ ตลอด 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย วงการแพทย์ทั่วโลกใช้วิธีเดียวเลยครับ คือเอาอวัยวะไปแช่ในกล่องน้ำแข็ง ซึ่งมันมีข้อจำกัดเรื่องเวลาที่บีบคั้นหัวใจสุด ๆ เลยก็คือ มีเวลาแค่ 4-6 ชั่วโมงเท่านั้นเอง แต่ภาพทางขวาคือสิ่งที่ Transmedics ทำครับ เขาสร้างสภาวะที่ทำให้อวัยวะมันยังมีชีวิตอยู่ได้ตลอดการเดินทาง เหมือนขยายหน้าต่างแห่งโอกาสในการช่วยชีวิตคนออกไปได้อีกมหาศาลเลย ก่อนที่เราจะไปดูกันว่านวัตกรรมของ TMDX มันสุดยอดแค่ไหนนะครับ เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงความเจ็บปวดของปัญหาเดิมๆที่มันฝังรากลึกมานานกว่าครึ่งศตวรรษให้ชัดเจนกันก่อน คือข้อเสียของการแช่แข็งเนี่ยมันร้ายแรงมากนะครับหนึ่งเลยคือเรื่องเวลาที่จำกัดมากๆ ซึ่งทำให้เราต้องทิ้งอวัยวะที่สมบูรณ์ไปนับไม่ถ้วนเลย เพียงเพราะว่ามันไปไม่ถึงมือผู้รับในเวลาที่กำหนด น่าเสียดายมาก 2 คือเซลล์อวัยวะมันจะค่อยๆ ตายครับ เพราะมันขาดเลือดไปเลี้ยง และที่อันตรายที่สุดเลยนะ คือปัญหาที่เรียกว่ากล่องดำ คือคุณหมอหรือศัลยแพทย์เนี่ยไม่มีทางรู้เลยว่าอวัยวะที่อยู่ในกล่องนั้น มันยังทำงานได้ดีแค่ไหน จนกว่าจะผ่าตัดปลูกถ่ายเข้าไปในร่างกายคนไข้แล้ว ซึ่งนั่นคือความเสี่ยงที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยครับ และจากปัญหาทั้งหมดที่ว่ามานั่นแหละครับ Transmedics ก็ได้เปิดตัวทางออกที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือชิ้นหนึ่งนะ แต่มันคือโมเดลธุรกิจที่เข้ามาพลิกเกมทั้งกระดานเลยครับ หัวใจของเรื่องราวทั้งหมดมันก็คือเครื่องนี้แหละครับ OCS หรือ Organ Care System ถ้าจะให้พูดง่ายๆ ให้เห็นภาพเลยนะ มันคือร่างกายเทียมแบบพกพาครับ ที่มันจะสร้างสภาวะแวดล้อมเหมือนกับอยู่ในร่างกายของคนเราเลย มีการปั๊มเลือดอุ่นๆ ที่มีออกซิเจน มีสารอาหารไปหล่อเลี้ยงอวัยวะตลอดเวลาทำให้หัวใจยังเต้นได้ ปอดยังหายใจได้ แล้วตับก็ยังทำงานได้เป็นปกติเลยครับ เหมือนกับว่ามันไม่เคยถูกเอาออกจากร่างกายของผู้บริจาคเลยแม้แต่นิดเดียว และนี่แหละครับคือความฉลาดทางธุรกิจของเขา แทนที่จะขายเครื่อง OCS ให้โรงพยาบาลไปใช้กันเอง TMDX เลือกที่จะให้บริการแบบครบวงจรเลยครับ ในชื่อโปรแกรมว่า National OCS Program หรือ NOP กระบวนการคือมันง่ายมาก โรงพยาบาลแค่ยกหูโทรศัพท์หา TMDX ทีเดียวจบ จากนั้นพวกเขาจะจัดการให้ทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่ส่งทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมเครื่อง OCS ไปรับอวัยวะ จัดการเรื่องโลจิสติกทั้งหมดด้วยเครื่องบินเจ็ตของบริษัทเอง จนกระทั่งส่งมอบอวัยวะที่ยังทำงานได้อย่างสมบูรณ์ถึงมือศัลยแพทย์ทำให้ TMDX กลายเป็นพาร์ทเนอร์เชิงกลยุทธ์ที่โรงพยาบาลจะขาดไปไม่ได้เลย เอาล่ะครับ พอโมเดลธุรกิจมันยอดเยี่ยมขนาดนี้แล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วในแง่ของตัวเลขทางการเงินล่ะ มันพิสูจน์ตัวเองได้น่าทึ่งขนาดไหน ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือสิ่งที่ทำให้นักลงทุนทั่วโลก หันมาจับตามองบริษัทนี้กันอย่างจริงจังครับ เรามาดูตัวเลขการเติบโตของรายได้กันช้าๆ ชัดๆ เลยนะครับ จาก 93.5 ล้านดอลลาร์ในปี 2022 กระโดดขึ้นมาเป็น 241.6 ล้านดอลลาร์ในปี 2023 แล้วดูปีล่าสุดสิครับ ตัวเลขพุ่งไปถึง 441.5 ล้านดอลลาร์ โห นี่คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของจริงเลยครับ มันสะท้อนว่าโมเดล NOP เนี่ยได้รับการยอมรับอย่างล้นหลามและรวดเร็วมากๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่ารายได้สำหรับนักลงทุนอย่างเราๆ คือคำนี้เลยครับกำไร หลังจากที่ลงทุนแล้วก็พัฒนามาอย่างยาวนาน ในที่สุด TMDX ก็เดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือการพลิกจากบริษัทที่ขาดทุนมาตลอด ให้สามารถทำกำไรสุทธิได้แล้ว และตัวเลข 24.3 ล้านดอลลาร์เนี่ย คือกำไรในไตรมาสเดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าโมเดลธุรกิจนี้ไม่เพียงแต่ยอดเยี่ยม แต่ยังสามารถทำกำไรได้อย่างยั่งยืนด้วย และเพื่อที่จะขับเคลื่อนการเติบโตต่อไปนะครับ ตอนนี้บริษัทมีความแข็งแกร่งทางการเงินอย่างมากเลย ด้วยเงินสดในมือที่สูงถึง 466.2 ล้านดอลลาร์ครับ เงินก้อนนี้ก็เปรียบเสมือนกระสุนดินดำที่พร้อมจะเอาไปใช้ขยายกองบิน วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปก่อหนี้เพิ่มเลย ซึ่งสำหรับบริษัทที่กำลังเติบโตเนี่ย การนำกำไรและเงินสดกลับมาลงทุนเพื่อขยายธุรกิจแบบนี้ คือสิ่งที่นักลงทุนอยากเห็นมากที่สุดแล้วครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุด และเป็นหัวใจที่ทำให้ TMDX แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเลยนะ นั่นก็คือความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือที่ในภาษาการลงทุนเราเรียกว่า moat นะครับ ซึ่ง TMDX ได้สร้างป้อมปราการที่คู่แข่งเนี่ยยากที่จะเจาะเข้ามาได้จริง ๆ สำหรับนักลงทุนท่านไหนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับคำว่า moat เนี่ยถ้าแปลตรงๆ มันก็คือคูเมือง ในทางธุรกิจมันก็หมายถึงปัจจัยที่ช่วยปกป้องธุรกิจจากคู่แข่ง เหมือนคูน้ำที่ล้อมรอบปราสาทนั่นแหละครับ ยิ่งคูเมืองมันกว้างและลึกเท่าไหร่ ธุรกิจก็ยิ่งมั่นคงและยั่งยืนมากเท่านั้นครับ และนี่คือ 3 คูเมืองหลักของ TMDX ครับ 1. ซึ่งเป็นไม้ตายที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือกองบินเจ็ตส่วนตัว 22 ลำครับทำให้บริษัทสามารถควบคุมตัวแปรที่สำคัญที่สุดอย่างเวลาและต้นทุนได้แบบเบ็ดเสร็จเลย 2. คือ Network Effect ครับ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งมีโรงพยาบาลเข้ามาอยู่ในเครือข่ายมากขึ้นเท่าไหร่ ประสิทธิภาพในการจัดตารางบิน การจับคู่อวัยวะก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ต้นทุนต่อหน่วยลดลง และบริการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ และ 3 คือการได้รับอนุมัติจาก FDA สำหรับอวัยวะหลักครบทั้ง 3 ชนิด คือหัวใจ ปอด และตับ ซึ่งอันนี้เป็นกำแพงด้านกฎระเบียบที่สูงมากสำหรับคู่แข่งรายใหม่ๆ ที่จะเข้ามาครับ แน่นอนครับว่าไม่มีการลงทุนไหนที่ไม่มีความเสี่ยง หลังจากที่เราเห็นภาพที่สวยงามมาเยอะแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาพิจารณาถึงอนาคต และปัจจัยเสี่ยงต่างๆ อย่างรอบด้านกันด้วย วิสัยทัศน์ของ CEO และผู้ก่อตั้งดรวาลิดฮัสแนนเนี่ยยิ่งใหญ่และชัดเจนมากเลยนะครับ เขาตั้งเป้าที่จะเพิ่มจำนวนเคสการปลูกถ่ายอวัยวะผ่านระบบของบริษัท ให้ได้ถึง 10,000 เคสต่อปี ภายในปี 2028 ซึ่งเป็นตัวเลขที่แสดงให้เห็นเลยว่าผู้บริหารมองเห็นโอกาสในการเติบโตที่ยังเหลืออยู่อีกมหาศาลจริง ๆ และเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้น นี่คือกลยุทธ์ที่จะขับเคลื่อนการเติบโตที่สำคัญครับ 1. คือการขยายตลาดไปสู่ยุโรป 2. คือการวิจัยเพื่อขยายการใช้งานไปสู่อวัยวะใหม่อย่างไตครับ และนี่คือโอกาสที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ เพราะว่าตลาดการปลูกถ่ายไตเนี่ยมันมีขนาดใหญ่กว่าหัวใจและปอดรวมกันซะอีกครับ และ 3 คือการเจาะตลาดผู้บริจาคกลุ่ม DCD ซึ่งเทคโนโลยี OCS เป็นเทคโนโลยีเดียวเลยครับ ที่สามารถกู้คืนอวัยวะจากผู้บริจาคกลุ่มนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในอีกด้านหนึ่งความเสี่ยงก็มีสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างจริงจังเหมือนกันนะครับ ข้อแรกเลย การเป็นเจ้าของกองบินเนี่ยมันทำให้มีต้นทุนคงที่ที่สูงมาก และก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านการบินต่างๆ ด้วย ข้อ 2 ธุรกิจนี้พึ่งพิงระบบเบิกจ่ายจากภาครัฐ และบริษัทประกันเป็นหลักนะครับ ถ้าเกิดนโยบายพวกนี้เปลี่ยนแปลงขึ้นมา ก็อาจจะส่งผลกระทบโดยตรงเลย และข้อสุดท้าย เนื่องจากเป็นหุ้นเติบโตสูง การประเมินมูลค่าหรือ valuation ของหุ้นเนี่ยก็เลยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ซึ่งอาจจะนำมาสู่ความผันผวนของราคาได้ในระยะสั้นครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกกันในทุกมิติแล้วทั้งโอกาสและความเสี่ยง ก็มาถึงบทสรุปกันดีกว่าครับว่าข้อมูลทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับนักลงทุนอย่างเราๆบ้าง ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่ผลตอบแทนในอดีตนะ ต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้ทำผลงานได้น่าประทับใจมากเลยครับ ในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาให้ผลตอบแทนไป 72%รอบ 3 ปี 108%ครับ แต่ที่น่าทึ่งที่สุดเลยคือในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา หุ้นตัวนี้ให้ผลตอบแทนสูงถึง 802%ครับ ซึ่งมันสะท้อนการเติบโตของธุรกิจที่ตลาดให้การยอมรับอย่างชัดเจนจริง ๆ สำหรับมุมมองทางเทคนิคในปัจจุบันนะครับ หุ้นยังคงเคลื่อนไหวในแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมา แนวรับสำคัญที่นักลงทุนจับตาดูอยู่ก็คือ บริเวณ 124 และ 114 ดอลลาร์ครับ ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการพิจารณา แต่ถ้าหากว่าราคาสามารถทะลุแนวต้านแรกที่ 141 ดอลลาร์ไปได้ เป้าหมายต่อไปที่นักวิเคราะห์มองกันก็คือ 150 ดอลลาร์ขึ้นไปเลยครับ และเมื่อเราไปดูมุมมองของนักวิเคราะห์มืออาชีพจาก Wall Street นะครับ ส่วนใหญ่ก็มีมุมมองที่เป็นบวกอย่างมากเลย โดยให้คำแนะนำซื้อหรือ strong buy พร้อมกับให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ในช่วง 143 ถึง 170 ดอลลาร์ ซึ่งหมายความว่าพวกเขายังมองเห็น upside หรือโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกจากตรงนี้ครับ สุดท้ายนี้คำถามที่น่าขบคิดก็คือ ตกลงแล้วเราควรมอง TMDX เป็นบริษัทเทคโนโลยีทางการแพทย์ หรือจริง ๆ แล้วเป็นบริษัทโลจิสติกที่ควบคุมห่วงโซ่อุปทานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยกองทัพอากาศของตัวเองกันแน่ บางทีคำตอบอาจจะเป็นการผสมผสานของทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจนี้ ไม่เพียงแค่น่าทึ่ง แต่ยังยากที่มีใครสามารถลอกเลียนแบบได้จริง ๆ ครับ